เมนูจากปลาป๋องใน 7 วัน EP ที่ 1 ใช้พริกกับกระเทียม เอามาผัดให้หอม ใส่ปลากระป๋อง ผัดให้เข้ากัน ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ผงนัวอีกนิดหน่อย ผัดให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง ก็ใส่ใบกะเพราลงไป เสร็จแล้วก็เอาไปราดข้าวได้เลย กะเพราก็ต้องกินคู่กับไข่ดาวปะ เรียบร้อยกะเพราปลาป๋อง ไข่แดงเยิ้มๆเลย โอ้โห เผ็ดดุดันมาก ปรุงให้ออกเผ็ดเค็มหวานนิดๆอะอร่อย เมนูหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้เลย เมนูปลาป๋องใน 7 วัน EP 2 ผัดกระเทียมกันก่อน ตอกไข่ไป 1 ฟอง ขยี้ให้สุก เทปลาป๋องลงไป ขยี้ให้แตกได้เลย ปรุงด้วยน้ำปลา ผงนัวนิดหน่อย ใส่ข้าวลงไป ข้าวอันนี้เพิ่งหุงนะ แต่เอาไปแช่เย็นมา เติมหอมแดงแล้วก็พริก ผัดให้เข้ากันโลด คิดว่าควรเปลี่ยนกระทะได้ยังมันเล็กไปไหมอะแต่มันมินิมอลดีไง ชอบ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ข้าวผัดก็ต้องมีไข่ดาว แตงกวาอีกนิดนึง เรียบร้อยข้าวผัดปลาปองไข่ดาว ชึก แนะนำให้บีบมะนาวด้วยนะ อร่อยมาก ปลาป๋องมันมีรสชาติอยู่แล้วอะไม่ต้องไปปรุงเยอะหรอก เมนูหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะ เมนูปลาป๋องใน 7 วัน EP ที่ 3 เริ่มจากซอยกระเทียมกันก่อนเลย สับให้ละเอียด ผัดหอมแดงให้หอม ใส่ปลากระป๋อง 2 ป๋อง ยียีเนื้อปลาให้เละได้เลยนะ ปรุงด้วยผงนัว ผงปรุงรส พริกป่น ใครชอบเปรี้ยวให้ใส่น้ำมะขามหรือมะนาวทีหลังก็ได้ คนเลคนเลคนเล ตอกไข่ใส่ลงไป อันนี้ไข่เหลืออยู่แค่ 2 ฟอง ทีนี้ก็ปิดฝาสัก 3 นาที ไข่ขาวสุกแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว เอาไปราดข้าวได้เลย เรียบร้อยปลาป๋องไข่ตอก เผ็ดนัว เสียดายมีไข่แค่ 2 ฟอง คิดว่าเมนูหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะ เมนูจากปลาป๋อง EP 4 เครื่องต้มยำอันนี้เซเว่นมีขาย ใส่ลงไป มะเขือหอมแดง เห็ดออรินจิ พอน้ำเดือดก็ใส่ปลากระป๋อง ใส่ลงไปสองกระป๋อง ปรุงด้วยน้ำปลา ผงปรุงรส ชูรสนิดหน่อย น้ำมะขามเปียกจะได้ไม่เปลืองมะนาว พริกป่นอีกนิดนึง โอ้แซ่บ ได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ใส่วุ้นเส้น ปิดไฟแล้วเพิ่มมะนาวไปอีกนิดหน่อย เรียบร้อยปลากระป๋องต้มแซ่บต้มเส้น ควรเอามากินกับข้าวนะเนี่ย แต่ลืมหุงอ่ะ ปรุงให้ออกเผ็ดเปรี้ยวนะ อร่อยมาก คิดว่าเมนูหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะ เมนูปลาป๋องใน 7 วัน EP 5 ใส่ปลากระป๋องไปก่อนเลย ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียก พริกป่น ตั้งแต่ทำเมนูปลากระป๋องพริกป่นลดไปเยอะมาก มะนาว โคเลโคเล ปรุงให้ได้เผ็ดเปรี้ยวเค็มนิดๆ เสร็จแล้วก็ใส่ขนมจีน หอมแดง กระเทียมอันนี้มันเหลือนะ ถั่วฝักยาว แต่ตอนนี้สั้นละ พริกซอย แตงกวาเหลือเอามาใส่ด้วยกันได้ แล้วก็น้ำปู ใส่น้ำปลาร้าก็ได้นะ คลุกให้เข้ากันเลย เรียบร้อย ยำขนมจีนปลาร้าปลาป๋อง โคตรแซ่บจัดจ้าน กินแล้วท้องเสียก็ยอม แซ่บเวอร์วังอลังการ ใครกินไม่เผ็ดก็ลดพริกเอานะ คราวหน้าคิดว่าจะเป็นเมนูอะไร เมนูปลาป๋องใน 7 วัน EP 6 เครื่องผัดอันนี้เซเว่นมีขาย ใส่น้ำมันลงไปก่อน พริกกระเทียม ผัดให้หอม ใส่กระชาย พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด ผัดให้เข้ากันนิดหน่อย เติมน้ำลงไปนิดนึง ปรุงด้วยน้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรส ตามด้วยปลาป๋อง 2 ป๋อง พริกหั่นขวาง ใบโหระพา ค่อยๆผัดจนใบโหระพามันสลบก็ใช้ได้แล้ว แค่นี้ก็เรียบร้อย เอามาราดข้าวได้เลย ปลาป๋องผัดฉ่าก็พร้อมเสิร์ฟ น่ากินปะล่ะ จัดจ้านอีกแล้ว อันนี้จะปรุงให้ออกเผ็ดเค็มนะ ถึงเครื่องผัดฉ่ามากๆ ใครที่บอกปลากระป๋องคาวลองเมนูนี้นะ ไม่คาวเลย สิ่งที่ไม่กินในจานนี้มีอย่างเดียวคือใบมะกรูด นอกนั้นกินได้หมด คิดว่าเมนูสุดท้ายจะเป็นอะไรเดาถูกไหม เมนูจากปลาป๋องใน 7 วัน EP ที่ 7 ใส่น้ำมัน กระเทียมกับหอมซอย ผัดจนกระเทียมเปลี่ยนสีเลยนะ ปลาป๋อง 2 ป๋อง ขยี้ให้แหลกได้เลย ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำปูหรือน้ำปลาร้าก็ได้ ผงนัวนิดหน่อย พริกป่นตามชอบ ผัดให้เข้ากันเลยทีนี้ ใส่พริกซอยนะ ลูกโดดมันเผ็ดไป แค่นี้ก็เรียบร้อย ตักใส่ถ้วยได้เลย เรียบร้อยผัดน้ำพริกปลากระป๋องแหลมเลยมีผักสดด้วย เผ็ดนัว ปรุงให้เผ็ดนำเปรี้ยวเค็มตามนะอร่อยมาก เป็นเมนูเพิ่มข้าวที่แท้ทรูไว้ very good เมนูปลาป๋องจากทางบ้าน วิธีปอกเปลือกกระเทียมแบบง่ายๆ นี่แทบจะไม่ต้องแกะเลย ผัดพริกกับกระเทียมก่อน <coughs> คะน้า ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาล ใส่ปลากระป๋องลงไป ค่อยๆคนนะอย่าให้ปลามันแตก เสร็จแล้วโคตรง่าย เอามาราดข้าวได้เลย เสร็จแล้วนี่คะน้าปลาป๋อง อร่อยนะว่าไป อร่อยทำง่ายมากเซฟเก็บไว้ได้เลย ขนมจีนไข่ดาวปลาร้าปลาป๋อง อันนี้เป็นสูตรคุณมาวินนะ ของเขาว่าง่ายแล้วแต่ของเราง่ายกว่า เซเว่นแถวบ้านมันไม่มีขนมจีนอะเลยเอาขนมจีนน้ำยาป่ามาเลย ใส่ไปเลย2กล่อง ตามด้วยปลากระป๋อง พริก หอมแดง เขาใส่พริกป่นเพิ่มไปด้วยนะ จริงๆไม่ต้องใส่เครื่องแล้วก็ได้เพราะในน้ำยาป่ามันมีครบแล้ว แล้วเขาก็ใส่มะนาวด้วย ดูดิ โอ้โห โคตรอร่อย ขนมจีนตามลงไปเลย แล้วก็ไข่ดาว เสร็จเรียบร้อย อร่อยมาก นัวครบรส ต้นฉบับเป็นไงไม่รู้แต่อันนี้อร่อยมาก อันนี้เป็นสูตรดัดแปลงของคนที่ไม่อยากไปตลาดแต่บ้านอยู่ใกล้เซเว่น